สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอีกคือเก่าเด้อ รถบรรทุกมันพี่น้อง ช่วงนี้เขาจะยังแก่มัน สบายดียามเย็นยามแลงเด้อพี่น้อง อัปเดตบ้านบ่าวกีคือเก่าเด้อ เริ่มทาสีแล้วพี่น้อง ทาสีเป็นสีฮองพื้น บ่าวกีทาเอง ทาเองกับมือเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นฮองพื้นก่อน ย่างกายกล้อง สบายดีกล้องก่อน
สวัสดีพี่น้อง
นี่ ตัวนี้เป็นสีฮองพื้นพี่น้อง เริ่มนะ หน้าต่างกะใส่ครบทุกบานเลยพี่น้อง หน้าต่างแต่ละบานเนาะ ใส่ครบแล้ว กำลังลงสีฮองพื้น ทาเอง ยังแต่ลานครัว ครัวนี่ยังทาบ่ทันสำเร็จ แล้วก็ยังขอบ เก็บขอบยังบ่ทันละเอียดพี่น้อง พักก่อนก็ได้มาถ่ายคลิปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง หน้าต่างเป็นหน้าต่างกระจกใส เป็นใส่แบน แบนใส ด้านหน้าพี่น้อง วะนี่ มาเบิ่ง ทาสีลงไป เบื้องนอกนี่ยังบ่ทันวางโครงเพดานเนาะ สิเอาด้านในก่อน กระเบื้อง ปูกระเบื้องฮอดไส คืบหน้าไปได้เติบ นี่เพดานพี่น้อง เพดานช่างเพิ่นตีเพดานเรียบร้อย ตอนนี้กำลังเก็บขอบที่เพิ่นตี ที่เป็นน็อต เป็นหยังเนาะ เป็นหูน็อต เป็นหยัง เพิ่นกำลังเก็บ เป็นดุมเด้อพี่น้อง เป็นดุมสองดุม สองส่วน ด้านในก็ยังทาสียังบ่ทันสำเร็จ มันฝนกันหลายก็ได้ทาทางนอกพี่น้อง ใช้เวลาทายามกลางคืนเอา กลางเว็นนี่ทาบ่ได้ ปูกระเบื้องไปนำ เฮ็ดฝาเพดานไปนำ เรือนสามห้อง ใส่ประตูใหญ่พี่น้อง นี่เป็นประตูห้อง แล้วก็เป็นประตูครัวเนาะ เบื้องออกมาครัวพี่น้อง ใส่บานประตู กระโดนี่ กระเบื้องนี่ปูแบบชิดๆ กันแน่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหนาใหญ่ เป็นหนา 60 ถ้าเป็นหนา 40 เพิ่นจะปูให้เห็นขอบ เพื่อว่าเอาวางยาแนว ใส่ยาแนวลงไป อันนี้เครื่องนอนเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเลยหอบมานอนอยู่ มานอนอยู่ครัว เบื้องนี้ปูกระเบื้องแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งเนาะ ตัวนี้จะเป็นห้องน้อยกว่าหมู่ เพื่อเฮาใส่ยาแนวอีกแล้วพี่น้อง แบบว่ามันเป็นแผ่นใหญ่หนา 60 เขาก็จะปูแนวนี้ ทางฝั่งลาวเด้ บ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นปูจั่งใดเนาะ เป็นกระเบื้องแบบนี้ หนา 60 แล้วทุกห้องแล้ว สำหรับเพดาน มาเบิ่งด้านเฮือนครัวพี่น้อง เป็นบัว บัวขอบพี่เนาะ เบื้องเฮือนครัวนี่แม่นออกแบบและตกแต่งเองพี่น้อง ฝนแน่นอนว่าฝนต้องเข้า ฝนต้องสาดเนาะ แต่ว่าบ่าวกี้จะเฮ็ดกันสาดออกมาอีก ก่อกันสาดออกมาอีกพี่น้อง ด้านข้างก็จะใส่เป็นผ้าปิด จักเขาเอิ้นหยังแหละ กันสาดคือกันหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าหยังมันระบายง่ายแน่เนาะ มันลมเข้า มันก็อันนี้แน่ แต่ว่าเรื่องยุงหรือว่าเรื่องอิหยังสิเข้านี่ ตัวนี้ก็มันสิหาทางแก้อยู่พี่น้อง เบิ่งหลังนี้ ทาสีแล้วเลยครึ่งหนึ่ง <laughs> ยังเบื้องเฮือนครัว เพราะว่าช่างเพิ่นยังเฮ็ดบัวอยู่ ก็เลยบ่ทันได้มาทาสีใส่ กะห้องน้ำพี่น้อง ทาสีห้องน้ำนำ มาเบิ่งด้านการเกษตรบ่าวกี้พี่น้อง อันนี้เป็นหญ้าไว้ให้ไก่ สำหรับ FC ที่เขามาติดตามใหม่เนาะที่บ่ทันฮู้รอบๆนี่แม่นคลองเป็นคลองใส่ไก่พี่น้อง แต่ว่าเป็นคลองน้อย เป็นคลองบ่ใหญ่เนาะ น้ำก็มีเรื่อยอยู่หรอกพี่น้อง รอบๆคลองก็สิมีผักสวนครัวส่วนหลายเนาะเป็นผักอีตูผักบัวละพา แล้วก็สิมีกกบักเขือพี่น้อง ส่วนน้ำที่ได้มาจากนี้ก็ได้มาจากปั๊มน้ำตัวนั้นเนาะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ แต่ว่าตอนนี้แดดบ่มีแล้วพี่น้องมันก็บ่ทำงาน มีกกบักเขือแหน่กกบักพริกแหน่ ส่วนผักเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เบิดอายุไขเพิ่นน่ะ ตัดกินตัดกินนะแล้วก็ส่วนที่ใบมันเหลือๆนี่ก็สิไปเอาให้ไก่เนาะ เขามีคลองน้ำอ้อมสวนผักเลย <laughs> หลังบ้าน เด็กน้อยเล่นน้ำพี่น้อง ไอ้เกมไอ้เกม
เกมมาดีป่าลูกแม่มาเกม
เกมเฮ้ยบ่สนใจ บายดีนะโด
บริษัท
นี่ให้นะ ให้แล้วเอาให้เพิ่น
มือสามทับมือเซมือสามทับ ไปแล้ว
เกม เล่นน้ำเซย บายดีนะโด
ว้าวไม่ใช่ นี่
บ่สนใจ
บ่สนใจ ที่ขวาบ่
มีหมักแตงนำได้พี่น้อง มีหมักแตงหมักถั่ว อยู่ในแถวเดียวกัน แตงกำลังเป็นหมากพี่น้อง ด้านการเกษตรบ่าวกี้ก็มีเนาะทางด้านนี้ ทดลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ตัวนี้เลี้ยงแหนเด้อนี่เด้อเป็นแหนแดงเนาะเลี้ยงไว้ให้เป็ดให้ไก่พี่น้อง นี่ก็ตักอยู่ทุกมื้อเลยพี่น้องไก่สิเบิดอะ ส่วนในนี่ก็ ปลา น้ำนี่ก็เขียวแล้วพี่น้องสิได้ดูดออกแล้วล่ะ เบิ่งกกใหม่กก กล้วยเฮา ก็พามาเบิ่งไก่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ไข่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่งพุ้น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เป็นไก่ไฮบริด ไก่สายพันธุ์ไทยเนาะ ที่บ่าวกิเอามาเลี้ยงเป็นไฮบริด เขาเจ้ามาซื้อทุกมื้อ จนบ่พอขายดอก ยังมื้อนี้นี่กำลังขายไปให้สองเจ้านะ เขาเจ้ามาซื้อนำ นี่แหละ ไข่ในฮังจั่งซี้แหละพี่น้อง นี่ เก็บไปเบิดละ ไข่ของเขาเองเนาะ เน้นๆ หลักๆ ก็มันเลี้ยงหญ้า ให้กินหญ้าเด้อพี่น้อง ไข่จะใหญ่ดี เอาพี่น้อง บ่าวกิก็สิมาทำงานต่อกันเนาะ เอาให้เพิ่นสำเร็จร้านนี้ก่อนพี่น้อง ก็บ่าวกิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเพียงส่ำนี้เด้อ ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวกิแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยสนับสนุนช่องยูทูบเบอร์ช่องน้อยๆ นี่เด้อพี่น้องเด้อ โดยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะ และบ่าวกิจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่า หลังจากที่สร้างแล้วสำเร็จเนาะ ว่ามันสิเบิดงบประมาณไปเท่าใด ในการสร้างบ้านหลังนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้มันขาดเหล้าบ่ได้เลยพี่น้อง เพราะว่าของแพงขึ้นทุกๆ มื้อ ไปซื้อบ่คือเก่า ราคาบ่คือเก่าตลอดเนาะ พี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดี